ปุ่ม Auto กับปุ่ม Select นะคะ ปุ่ม Auto นะคะ เป็นโปรแกรมอัตโนมัติคือมันจะมีทั้งหมด 12 โปรแกรมค่ะ นี่ค่ะ P1 P2 P3 P4 เนี่ยค่ะ ก็คือสมมติว่า P5 ใช่ไหมคะ เรากด Start ปุ๊บ อันนี้มันคือจะแบบว่าเป็นโปรแกรมของมันที่เลือกความเร็วที่ 3 เนี่ยค่ะ แล้วพอ 2 นาทีปุ๊บก็จะปรับให้เป็น 5 10 นาทีปุ๊บปรับลงมาเป็น 2 อะไรเงี้ยค่ะ จะเป็นโปรแกรม Auto ค่ะ นี่ค่ะ จากนั้นก็กดหยุด มีทั้งหมด 12 โปรแกรมค่ะ นี่ค่ะ สามารถเลือกลองเลือกได้ค่ะ ลองเล่นได้ แล้วก็ตรงนี้ค่ะ ปุ่ม Select นะคะ ปุ่ม Select ก็คือจะสามารถตั้งเวลาระยะทางแคลอรี่ที่เราต้องการได้เลย H1 นะคะ เป็นตั้งเวลานะคะ เรากดที่แรกปุ๊บ ถ้าเราจะตั้งเป็นครึ่งชั่วโมง เรากดบวกค่ะ ครึ่งชั่วโมงปุ๊บ เรากดสตาร์ทได้เลย เวลามันก็จะถอยหลังลงค่ะ พอครบครึ่งชั่วโมงปุ๊บ มันจะหยุดอัตโนมัติค่ะ แต่อันนี้มันตั้งเวลาใช่ไหมแต่เราสามารถเพิ่มความเร็วตามสไตล์เราได้เลย แต่มันจะเซตแค่เวลาเฉยๆ กดหยุดก่อนนะคะ ลองปรับตั้งระยะทางบ้าง H1 H2 นี่ค่ะ H2 เป็นระยะทางนะคะ ค่ะ ว่าเราจะเอากี่กิโล สมมติเราวันนี้เราจะวิ่ง นี่ค่ะ 1.5 กิโลปุ๊บ พอนี้ปุ๊บเรากดสตาร์ทเลย ในระยะทางมันก็ลงไปเรื่อยๆ พอครบเวลาที่เราตั้งปุ๊บมันก็หยุดเช่นกันค่ะ นะคะ